ออกกำลังกายตอนกลางคืนแล้วส่งผลทำให้นอนหลับยากมาก แล้วจะทำยังไงดีนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมมาตอบให้คืออย่างที่บอกนะครับว่าถ้าใครก็ตามที่เจอภาวะแบบนี้อยู่จริงๆแล้วคำตอบที่ผมอยากขอตอบง่ายๆข้อแรกก่อนเลยนะครับก็คือ เปลี่ยนเวลาการออกกำลังกายซะเถอะครับ <laughs> เฮ้ยอันนี้จริงๆครับเพราะว่าถ้าเรารู้ว่านี่คือสาเหตุที่ทำให้เรานอนยากนอนไม่หลับเราก็ควรที่จะแก้ให้มันตรงจุดตรงนี้แหละว่าเอ้ยเราออกกำลังกายกลางคืนไม่ได้อะพอเราออกกำลังกายกลางคืนอีกแป๊บเดียวเราจะหลับอยู่แล้วแต่ด้วยความที่พอมันออกกำลังกายเรารู้สึกว่ามันทำให้ร่างกายเรา alert ขึ้นมากระฉับกระเฉงซะเหลือเกินพอจะนอนปั๊บอืมมันตาแข็งเลยมันหลับไม่ได้เลยแบบอะไรเงี้ยซึ่งการออกกำลังกายช่วงกลางคืนมันไม่ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ชีวิตเราแล้วครับลองเปลี่ยนไปเถอะอย่างเช่นเปลี่ยนไปออกตอนเช้าไหมตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยครับตอนบ่ายตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถ้าเราพอจะปรับได้ผมแนะนำว่าให้ปรับอันนี้คือข้อข้อที่หนึ่งนะครับให้เป็นตัวเลือกก่อนกับอีกข้อนึงครับที่ผมแถมให้ซึ่งอันนี้ลองเอาไปทำดูนะครับเผื่อมันจะช่วยได้เพราะหลายๆคนนะครับที่แบบว่าเฮ้ยพอเรามีการออกกำลังกายช่วงกลางคืนหรือแม้กระทั่งอยู่ในบริบทของคนที่มีความนอนยากที่ไม่ใช่มาจากการออกกำลังกายด้วยนะครับผมอยากแนะนำว่าก่อนนอนสักประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วกันให้เราอยู่ในโหมดที่เรียกว่าสงบตัวเองก่อนนอนนั่นเองนะครับก็คือในหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยเป็นไปได้ให้เราทำตัวเองให้แบบมีความเบาสบายผ่อนคลายที่สุดเช่นเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมีการจับมือถือเพื่อรับเรื่องราวข่าวสารอะไรให้เราฟุ้งซ่านแล้วหรือก็ไม่ควรดูละครหลังข่าวหรือหนังที่แบบว่ามันมีอารมณ์หรือว่ามีความตื่นเต้นระทึกใจอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาแล้วหรือแม้กระทั่งการเสพข่าวที่แบบว่ามันอาจจะทำให้เราแบบเครียดคิดเยอะหรืออะไรไม่ว่าจะเป็นข่าวเศรษฐกิจข่าวอุบัติเหตุข่าวการเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคือช่วงก่อนนอนอะวางได้แล้วแล้วอาจจะแบบเปลี่ยนบริบทแบบอาอาจจะนั่งชิลๆสักแป๊บนึงเปิดเพลงบรรเลงแบบสบายๆหรืออาจจะอ่านหนังสืออ่านเล่นที่แบบเนื้อหาเบาๆหรืออาจจะเปลี่ยนแบบอ่ะดูละครหรือดูหนังตลกก็ได้นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ อ่ะถ้าจะให้ดีสุดเลยนะครับถ้าจะให้ดีสุดเลยนะผมแนะนำสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนอน <laughs> เฮ้ยอันนี้จริงๆครับเพราะว่าสิ่งที่ผมบอกคือผมก็ทำอยู่แล้วผมรู้สึกว่าการสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนอนเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องถึงชั่วโมงก็ได้นะอาจจะสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีอ่ะมากสุดก็ประมาณ สามสิบ นาทีก็ยังโอเคอ่ะที่แบบว่ามันจะทำให้เราสงบมากแล้วเราก็จะผ่อนคลายได้ดีมากๆและคราวนี้พอเราอยู่ในโหมดนี้ก่อนนอนเราจะหลับได้ง่ายขึ้นและไม่ใช่แค่หลับง่ายเราจะหลับลึกขึ้นด้วยครับแล้วเราจะหลับยาวแบบชนิดที่เรียกว่า หกถึงแปด ชั่วโมงตื่นเช้ามาจะเฟรชมากจะสดชื่นมากด้วยที่สำคัญยังได้บุญด้วยนะครับถ้ายังไงผมขอฝากคลิปนี้ถ้าเกิดว่าลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วเห็นผลลัพธ์ที่ดีก็มาบอกกันด้วยมั่นใจเหลือเกินครับว่าสองวิธีนี้ถ้าคุณเอาไปเปลี่ยนวิธีการและแก้ไขในจุดที่มันเป็นเหตุทำให้คุณนอนไม่ได้คุณจะนอนได้และทำให้เห็นผลลัพธ์ที่ดีในการปั้นหุ่นแน่นอนลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ